ต่างชาติเห็นเฉยเลย
เอ้ยเปิดดูยางทะเลน้อยอะผม
เห็นแล้ว
สีแสด หนึ่งสองเชะ
บัวขวานสมอง
นี่ เห็น
ตอนนี้ครับ ได้มาเที่ยวฟังเขาเรียกว่า
ส่งเลยลงเลย ฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน
ครับครับวิทยากรแนะนำสถานที่ด้วย
ชื่ออะไรอ่ะแล้วก็วันนี้เรามาเลี้ยงรุ่นกันนะครับ
นี่ถึง
รุ่น1828นะครับรวมอยู่ที่ โรงแรมที่พักริมโขงอาริยาครับ เที่ยวนี้ก็เป็นเที่ยวเรือพิเศษเรามาเที่ยวที่ฝั่งประเทศลาวเพื่อนบ้านของเรานะครับฝั่งตรงข้ามเขาชื่อว่า หมู่บ้านอะไรจำไม่ได้
จำปาสัก
น่าจะขึ้นกับจำปาสัก น่าจะเป็นอย่างนั้นตอนนี้เรากำลังหันหัวเรือกลับครับ จะผ่านตรงที่แม่น้ำโขงกับแม่น้ำมูลเชื่อมกันนะครับจะเป็นแม่น้ำสองสี
ของสี
ถ้าฝั่งแม่น้ำมูลก็จะเป็นสีออกสีครามถ้าเป็นแม่น้ำโขงก็จะเป็นสีออกส้มๆนะครับสีดิน อ้าวเจ๊ใหญ่ ยิ้มเลยครับ เจ๊ใหญ่ของพวกเรานะครับของเหล่าทหารขนส่งนะครับ ภรรยาผู้พันการครับ
โอ้โห มันถึง YouTube เลยนะเว้ย
ดูแบบนี้
โฆษณาขนาดนั้นเลยเนี่ย
ครับผมนะ
ไม่ต้องถึงขั้นนั้นก็ได้มั้ง
สำหรับคนที่ใส่หมวกกันลูกนั่งข้างๆ 2-3 คนนี่ก็จะเป็นของผู้หมวดแมวนะครับ ด้านหน้านี่ก็ของเป็นของท่านโชคครับ
ผมมือหน่อยครับผมมือหน่อยครับ
ค่อยชั่วหน่อยโฆษณาตัวเองด้วย ไม่ใช่เอาแต่เพื่อนลงนะเว้ย
ผู้พันการนี่ก็ถือว่าเป็นขาเก๋าสุดเลยนะครับเป็นผู้มีอิทธิพลอย่างสูงนะของขสทบครับใครมีปัญหาอะไรก็ติดต่อได้เลยนะครับ
โอ้โห ปัญหาหัวใจไม่รับนะครับ
สำหรับการลงเทคโนโลยีต่างๆก็จะเป็นของผู้หมวดแมวเขานะครับเขาเทคโนโลยีสูงสุดของขสทบเลยควบคุมศูนย์เทคโนโลยีนะครับ
แต่รู้สึกว่า แลนจะล่มอยู่ด้วยนะครับเทคโนโลยีนะครับ
ต้องออก ไม่ยอม
ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
เฟซบุ๊กเล่นไม่ได้
ไม่ยอมจ่ายเงิน
ส่วนมากจะใช้ ไอ้ไวเลสมากกว่าแล้วตอนนี้นะ
จะเห็นโรงแรมที่พักเรานะครับหลังคาสีส้มนะครับ
แต่สวยนะวิวสวยนะแต่นี้
เนาะ เอามาปล่อยของนี่เนาะ
เนี่ยหน้าเราน่าจะไปกินเหล้าตรงนี้นะ
เนี่ยปล่อยของเลยเนี่ยแหละเขาให้ไหม
นั่งเรือมาแล้วก็ นั่งกินเหล้า
เขาให้ไหม เขาให้ไหมมันจุดกล่องเนี้ยมันเป็นของใครของ เขตใครอ่ะเนาะ เราไปจัดเลี้ยงรุ่นได้ไหมเนี่ยปล่อยปลาในแม่น้ำเนี่ย ถ้าจัดเลี้ยงรุ่นได้จะดีนะเนี่ย
มันจะเป็นหมีข้ามแดนมาเลี้ยงไหม
นะ
กลัวว่าจะเป็นหมีข้ามแดนมาเลี้ยงรุ่น
ตอนนั้นเดินมามีเรือ